ສະບາຍດີ LT Vision เอกอัครราชทูต ณ เวียงจันทน์เยี่ยมชมโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนหงสา นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูต ณ เวียงจันทน์และคณะผู้แทนสถานเอกอัครราชทูต ณ เวียงจันทน์ได้เดินทางไปเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนหงสา โดยมีนายคทายุทธชมพูนกรรมการผู้จัดการบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด พร้อมทั้งรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ และคณะได้ให้การต้อนรับแล้วก็ฟังบรรยายการสรุป โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนหงสาเป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิงหลัก ตั้งอยู่ที่เมืองหงสาแขวงไซยบุรี มีขนาดกำลังการผลิตติดตั้งอยู่ที่ 1,878 เมกะวัตต์ จำหน่ายให้กับกิจการรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าราวร้อยละ 5 และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ร้อยละ 95 หรือประมาณ 1,473 เมกะวัตต์ โครงการดังกล่าวได้รับสัมปทานจากรัฐบาลสปป.ลาวสำหรับเหมืองถ่านหินและโรงไฟฟ้าจำนวน 25 ปี รวมระยะเวลาการก่อสร้างอีก 6 ปี รวมทั้งสิ้น 31 ปี โรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนหงสาให้ความสำคัญกับการป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีมาตรการต่างๆ เพื่อตรวจสอบผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในบริเวณพื้นที่โดยรอบอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งโครงการปลูกต้นไม้โดยรอบโครงการเพื่อดูดซับฝุ่นและสร้างพื้นที่สีเขียว นอกจากนี้ครับ บริษัทส่งเสริมการจ้างงานในพื้นที่ มีจำนวนพนักงานและผู้รับเหมาที่เกี่ยวข้องกว่า 4,000 คน รวมทั้งมีแผนพัฒนาศักยภาพและทักษะให้กับบุคลากรในท้องถิ่น ที่สนับสนุนให้กับพนักงานชาวลาวได้เติบโตในระดับสูงขึ้นของบริษัทภายในปี 2569 และสนับสนุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว โดยจะรับเข้าทำงานที่บริษัทภายหลังจบการศึกษาด้วย บริษัทยังได้ริเริ่มโครงการอื่นๆที่สนับสนุนความเข้มแข็งให้กับชุมชนโดยรอบของเมืองหงสา เช่น ศูนย์การเรียนรู้กสิกรรมเมืองหงสา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรและผู้ที่สนใจทั่วไป โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการย้ายถิ่นฐานออกจากพื้นที่เดิมเนื่องจากการทำเหมืองถ่านหินและก่อสร้างโรงไฟฟ้า โดยศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นำเสนอเทคโนโลยีการเกษตรใหม่ๆ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร เช่น การปลูกสตรอเบอรี่ สับปะรด มะเขือ ต้นหม่อม เมลอน รวมทั้งมีศักยภาพเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของเมืองต่อไปในอนาคต แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี